สวัสดีครับมองลบมองไทยบายธิรพัฒนนะครับหลายครั้งเลยนะครับความต้องการของท่านความรู้สึกของท่านที่ไม่ได้รับการเติมเต็มท่านสงสัยไหมครับว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นเราไปดูด้วยกันเลยครับต่อไปขอเชิญนางสาวนัทปรถาศีนุเดชค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้จะมาพูดเรื่องแม่แม่เป็นคนชอบโกหกไม่เคยทำได้อย่างที่สัญญาไว้สักอย่างเหมือนวันนี้ที่แม่สัญญาว่าจะมาแม่ก็ไม่มาแม่เป็นคนบ้าง,งานมากทำงานได้ทั้งวีทั้งวันแต่งานที่บ้านกับไม่ได้เรื่องทุกๆเช้าที่ตื่นมา จะต้องเจอไข่เจียวไม่ไหมแทนหน้าของแม่ไข่เจียวไม่ไหมที่มันไม่อร่อยที่กินไปได้แค่ไม่กี่คำก็ต้องเททิ้งแม่เคยทำต้มยำให้กินแต่พอกินเข้าไปเท่านั้นแหละนี่มันคือแกงจืดที่ลืมใส่เต้าคู่ชัดแต่ตอนนี้ก็คงไม่ต้องกินรสชาติแย่ๆนั้นอีกแล้ว หนูอยากจะบอกแม่ว่าหนูรู้ว่าแม่ต้องทำงานหนักเพื่อที่จะหาเลี้ยงดูหนูแม่ต้องทำงานไม่หยุดเพื่อที่จะส่งหนูเรียน น่าแปลกนะคะที่หนูกับคิดถึงไข่เจียวไม่ไหม้ของแม่คิดถึงต้มยำที่มันกลายเป็นแกงจืดของแม่หลับให้สบายนะคะแม่ไม่ต้องเป็นห่วงหนูหนูสัญญาเมื่อหนูจะเป็นคนดี หวังว่าวันหนึ่งถ้าหนูเป็นแม่หนูจะเป็นแม่ที่ดีให้ได้เหมือนที่แม่เป็นสักครึ่งหนึ่งก็ยังดี อาจจะมีเรื่องราวทุกคนอาจจะมีเหตุผลร้อยแปดต่างๆแต่สิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่สําคัญที่สุดที่พ่อแม่ที่จะดูแลและมอบให้เราได้ก็คือว่าภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตและสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับไม่ได้ถูกสื่อสารออกมาให้เรารับทราบก่อนหรอกครับแต่สิ่งที่ท่านทํานะครับเป็นสิ่งที่อยู่เบื้องหลังความสําเร็จและความยิ่งใหญ่ของเราในปัจจุบันทั้งสิ้นนะครับท่านยังละเลยขาดอะไรหรือเปล่าที่จะต้องลงมือกระทําลงไปถ้าท่านขาด ท่านย้อนกลับไปทําและไปเติมเต็มให้สมบูรณ์แล้วท่านจะเป็นบุคคลหนึ่งที่มีคุณค่าที่สุดในสังคมจากธีรพัฒน์นะครับเกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ